จากความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในการเป็นผู้นำของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Personal Care ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก มาจนถึงผลิตภัณฑ์ดูแลครัวเรือนของ R&D Creation Center ในเครือ RSGroup ทำให้วันนี้เรามั่นใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อคุณ เพราะเราเชี่ยวชาญและเป็นผู้นำในการค้นคว้าและนำสารสำคัญจากธรรมชาติ สร้างสรรค์นวัตกรรมเอกสิทธิ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่น เทคโนโลยีบำรุงผิวในระดับเซลล์และยีน นวัตกรรมสร้างสมดุลจุลินทรีย์สุขภาพบนร่างกาย และการชะลอความเสื่อมระดับเทโลเมียร์เป็นต้น เรายังเป็นผู้นำของวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่นำประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระมาใช้ดูแลสุขภาพของผู้คนได้อย่างเห็นผล R&D Creation Center ยังมี connection ในหลากหลายแขนง เพื่อเชื่อมโยงทุกความต้องการของอุตสาหกรรมสุขภาพและความงามอย่างมืออาชีพ Co-partner Connection R&D Creation Center ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆทั่วโลก เพื่อเชื่อมโยงสร้างความเป็นที่หนึ่งในด้านเทคโนโลยี การค้นคว้าวิจัย รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด เพื่อตอบโจทย์ด้านสุขภาพและความงามที่เป็นความต้องการของคนทุกวัย Credential Connection เรารับรองคุณภาพของทุกกระบวนการผลิตด้วยการเชื่อมโยงมาตรฐานระดับสากล เพื่อความมั่นใจและความเชื่อมั่นสูงสุดของผู้บริโภค พร้อมการันตีด้วยรางวัลในแขนงต่างๆ จากนานาชาติทั่วโลกมากมาย นอกจากนี้ยังได้รับการจดบันทึกในหนังสือ Physician's Desk Reference หรือ พี ดี อาร์ ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่ได้รับการยอมรับจากบุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลก Consumer Connection เราเชื่อมโยงทุกความต้องการของผู้บริโภค เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด ตอบสนองทุกความต้องการได้อย่างแม่นยำ ใช้แล้วเห็นผล ประทับใจ นำมาซึ่งการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง Community Connection เราใส่ใจเชื่อมโยงโลก สิ่งแวดล้อม และสังคม โดยเน้นการพัฒนาสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งบรรจุภัณฑ์ที่ลดการใช้พลาสติก การเลือกใช้สูตรที่มีส่วนประกอบ และกระบวนการผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เพียงเท่านี้ บริษัท RSGroup ยังได้รับรางวัล เอ็ม อี เอ Energy Awards ติดต่อกันเป็นปีที่ หก ตอกย้ำการให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง RS Connect เราพร้อมเชื่อมโยงทุกความต้องการ เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับคุณ